สวัสดี ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง สุขใจได้ฟังธรรม วันนี้บรรยายธรรมเรื่อง ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง สาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย วันนี้ขอเชิญทุกท่านมารับฟังธรรมะเรื่องหนึ่ง เป็นธรรมะที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน คือธรรมะเรื่อง ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง มนุษย์เราทุกคนล้วนมีเรื่องราวชีวิตที่แตกต่างกันไป ไม่มีใครเหมือนใคร บางคนเกิดมาพร้อมความสมบูรณ์ บางคนเกิดมาพร้อมความขาดแคลน บางคนชีวิตราบรื่น บางคนต้องล้มลุกคลุกคลาน แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ เราทุกคนต้องเผชิญกับความผิดหวัง ความผิดหวังจากคน ความผิดหวังจากงาน ความผิดหวังจากครอบครัว ความผิดหวังจากความรัก และที่สำคัญที่สุด ความผิดหวังจากความคาดหวังของตัวเราเอง 1. ความคาดหวังคือรากของความทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า ทุกข์เกิดจากตัณหา ตัณหาคือความอยาก ความอยากให้เป็นอย่างนั้น ความอยากให้เป็นอย่างนี้ และความอยากนั้นเองเมื่อไม่เป็นไปตามใจก็กลายเป็นความทุกข์ เราคาดหวังให้คนอื่นเป็นอย่างที่เราต้องการ แต่ลืมไปว่า เขาก็มีชีวิต มีความคิด และมีกรรมของเขา เราคาดหวังให้งานประสบความสำเร็จทันที แต่ลืมไปว่า ทุกสิ่งต้องอาศัยเวลา ความเพียร และเหตุปัจจัย เราคาดหวังให้ชีวิตราบรื่น แต่ลืมไปว่า ชีวิตนี้ไม่เที่ยง เมื่อคาดหวังมาก ผิดหวังก็มาก เมื่อคาดหวังน้อย ผิดหวังก็น้อย และเมื่อไม่คาดหวังเลย ใจก็เป็นอิสระ 2. ไม่คาดหวังไม่ใช่ไม่ทำ หลายคนเข้าใจผิดว่า การไม่คาดหวังคือการไม่พยายาม ไม่ตั้งเป้าหมาย ไม่ใส่ใจชีวิต แต่ในทางธรรม ไม่คาดหวังไม่ได้แปลว่าไม่ทำ เรายังทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุด เรายังขยัน อดทน ซื่อสัตย์ เรายังตั้งใจทำงาน ตั้งใจดำเนินชีวิตด้วยความดี แต่เราไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ ทำด้วยใจสงบ ทำด้วยสติ ทำด้วยปัญญา แล้วปล่อยให้ผลเป็นไปตามเหตุปัจจัย นี่แหละคือ การทำเหตุให้ดีที่สุด แล้ววางใจให้เป็นกลาง 3. ปล่อยวางคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง การปล่อยวางไม่ใช่แพ้ ไม่ใช่ยอมจำนน แต่คือการเข้าใจความจริงของชีวิต ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไป คนที่เราเคยรักอาจเปลี่ยนไป งานที่เราเคยผูกพันอาจสิ้นสุด สิ่งที่เราเคยได้มาอาจจากไป ถ้าใจเรายึด เราจะทุกข์ ถ้าใจเราวาง เราจะเบา การไม่คาดหวังคือการไม่ผูกใจเราไว้กับความไม่แน่นอน คือการคืนอิสรภาพให้กับหัวใจของเราเอง 4. ความสุขแท้อยู่ที่ใจไม่ใช่ที่ความสมหวัง หลายคนคิดว่าถ้าสมหวังแล้วจะมีความสุข แต่ความจริงคือ บางคนสมหวังแล้วก็ยังทุกข์ เพราะใจไม่รู้จักพอ ใจยังอยากได้มากขึ้น ใจยังเปรียบเทียบกับคนอื่น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความสุขที่แท้จริงคือความสงบของใจ เมื่อใจไม่คาดหวัง ใจก็ไม่ดิ้นรน เมื่อใจไม่ดิ้นรน ใจก็สงบ และเมื่อใจสงบ ปัญญาก็เกิด 5. ไม่คาดหวังแล้วชีวิตจะเจริญ เมื่อเราไม่คาดหวังในทางโลกมากเกินไป เราจะมีเวลาและพลังไปพัฒนาชีวิตในทางธรรม เราจะรู้จักพอในสิ่งที่มี ขอบคุณในสิ่งที่ได้ อภัยในสิ่งที่พลาด เมตตาต่อตนเองและผู้อื่น คนที่ไม่คาดหวังมักเป็นคนใจเย็น เป็นที่รักของคนรอบข้าง ทำงานได้ดี และมีชีวิตที่มั่นคงจากภายใน 4. การเงินการงานจะเจริญด้วยใจที่ไม่ทุกข์ เมื่อใจไม่ทุกข์ การตัดสินใจก็ชัดเจน เมื่อใจสงบ ปัญญาก็ทำงาน คนที่ไม่คาดหวังผลเกินเหตุ มักทำงานได้สม่ำเสมอ ไม่ท้อ ไม่หักโหม ไม่หมดไฟง่าย การเงินก็เช่นเดียวกัน เมื่อรู้จักพอ ไม่โลภ ไม่ประมาท ก็จะมีความมั่นคงและไม่เดือดร้อนใคร ฝากไว้เป็นข้อธรรมสุดท้าย ขอให้ทุกท่านจงจำไว้ว่า ทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทน ให้โดยไม่หวังการตอบแทน รักโดยไม่ครอบครอง ทำงานโดยไม่ยึดติดกับความสำเร็จ เมื่อเราไม่คาดหวัง เราจะไม่ผิดหวัง เมื่อไม่ผิดหวัง ใจจะเป็นสุข และเมื่อใจเป็นสุข ชีวิตก็จะเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีสติ มีปัญญา การเงินเจริญ การงานรุ่งเรือง ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข ไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่น ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ สาธุ สาธุ